สมาชิก โกโก้มิเตนะครับ ฝ่ายไทยกันการนำของท่านอาจารย์บัณฑิตสายทองนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนที่อำเภอห้วยยอดนะครับก้องปีพอพันตรงซักนะครับผมก็ดีเจเด่นตังนะจากก้องดูแลอยู่ในเขตก้องอำเภอบางขันนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนโกโก้นะครับแล้วก็สวนมะพร้าวน้ำหอมก้อง ปีล่วงบุญนะครับหรือว่าปีพอพันตรงซักแล้วก็ปีเจยิงก้นจอบนะครับต่างช่องคนนี้ก็ เป็นสามีปัญญานะครับแต่ว่าใจคุณนำคุณสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับดีเจเดนตังแล้วก็สวัสดีพี่น้องกลุ่มโกโก้มิตรแท้นะครับวันนี้ก็อย่างที่ดี เจบอกนะครับว่าเราจะมาดูสวนกัน วันนี้เราจะมาดูโกโก้ซึ่งปลูกในสวนมะพร้าวได้2อย่างนะครับซึ่งเจ้าของสวนก็คือรองประธานสหกรณ์นะครับห้วยยอดแล้วก็เจ้าของ สถานีวิทยุโอเคเรดิโอ 94.25 นะครับเจ้าของสวนอยู่ในนี้นะครับพี่หลวงสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ลุง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้ยครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็อย่างที่เราทำกันเมื่อก่อนว่าสวนมะพร้าวพี่หลวงจะได้ผลไหม
ครับ ครับ
เป็นบ้าอะไรเอาโกโก้มาปลูกในสวนมะพร้าวตอนนี้
ครับ
หลายพันคนได้มาดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ
นะครับมาดูกันบ่อยแล้วครับอาจารย์
นั่นก็คือในส่วนของมะพร้าวตอนนี้ดกมากๆนะครับจะเห็นว่าทั้งทลายทั้งอะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
ครับผม ครับ
ที่เราทำอยู่นะครับกลุ่มโกโก้สมาชิกนะครับจะได้เห็นว่าการติดดอกออกผลนอกจากมะพร้าวแล้วนะครับในส่วนของการติดของโกโก้นะครับซึ่งได้ผลผลิตดีนะตอนนี้นะครับฉะนั้นสมาชิกที่ อยู่ในเขตอำเภอห้วยยอดนะครับหรือ
อำเภอบางขันครับ
อำเภอบางขันก็ฝากนะครับว่าอยากจะปลูกตอนนี้โครงการที่พี่หลวงทำอยู่ก็
ก็ยังช่วยเหลืออยู่ครับยังช่วยเหลือครับ
ช่วย ยังอยู่ช่วยเหลืออยู่ก็คือลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกร20เขาเรียกว่า20ต้น30ต้นก็มาปลูกได้
ครับผม อ่า ครับ
นะครับแต่ว่าให้มาติดต่อทางพี่หลวงดู
ครับผม
นะครับในเขตอำเภอห้วยยอดหรือในส่วนของกลุ่มประชารัฐประชาแรงต่างที่จะเข้ามาก็ได้นะหรือว่าในมีกองทุนอะไรก็เข้ามานะครับในส่วนของบางขันก็ทางคุณพร
อ่าครับ